สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family นะครับผม ก็ ไม่ได้นี้แหละ ก็ ทางช่องเรานะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับการปลูกผักนะครับผมสอนวิธีการปลูกบ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้จักกัน แล้วหรือเปล่า การเพาะเมล็ดผักไฮโดรโปนิกส์อยากทำฟาร์มผัก <coughs> ก็เลย ลองมาทำตรงนี้ดู แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ผมแบบ เออไม่ค่อยตั้งใจอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ฟาร์มเราหยุดชะงักไปสักครู่หนึ่ง แต่ว่ารอบนี้ก็กะว่าเออ จะมาทำไปพร้อมกับเพื่อนๆเลย อยากรู้เหมือนกันว่าเออมันจะไปได้ไกลสักแค่ไหน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับ เริ่ม เอ่อ ที่จะลงมือทำจริงๆ <laughs> จากนั้นก็ว่าได้ เป็นคนไหนอยากให้ผมปลูกอะไรหรือว่าเพาะหรือทำอะไรให้ดูก็ลองคอมเมนต์ใต้ข้อความนะส่งกันมาได้ ถ้าเป็นไปได้ผมจะพยายามทำให้ทั้งผมนะครับ ก็จะมารีโนเวทฟาร์มที่เราทำค้างไว้ให้มันดีขึ้น หวังว่าจะดูเพลินอยู่กันไปยาวๆ <laughs> ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า ผมจะมาสอน ไม่ใช่มาสอนดิ คือ จะรีโนเวทของเก่าให้มันดีขึ้น แบบรางปลูกผักไฮโดรโปนิกอย่างเงี้ยครับ ที่ผมทำไว้คือมันเป็น มันมันไม่ค่อยดีเลยอะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ามันประมาณไหน จะมาปรับให้มันเป็นรางเอียงปกติเพื่อนคนไหนที่มีความรู้ หรือเพื่อนคนไหนที่ยังไม่รู้ก็ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าเออ ผมจะปรับไปในทิศทางไหน สวัสดีครับ